วิธีตั้งค่าแป้นพิมพ์ gboard นะคะ ก็คือคีย์บอร์ดของ Google นั่นเองนะคะ แป้นพิมพ์แปลภาษาอัตโนมัตินะคะ แปลได้ทุกแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อนๆทำให้เราคุยกับชาวต่างชาติได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือระบบ Android นะคะ ก่อนอื่นนะคะเข้าไปที่ Play Store กันเลยนะคะ ไปพิมพ์ตรงช่องค้นหานะคะ พิมพ์ว่า gboard นะคะ เพื่อนๆ GBOARD นะคะ แล้วก็พี่ได้พิมพ์ไว้แล้วพี่จะกดเข้าไปเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ gboard แป้นพิมพ์ของ Google นั่นเองนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะคะ ติดตั้งตัวนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่าเลยนะคะ ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ เลื่อนลงมานะคะ มาเจอคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะให้เพื่อนๆกดเข้ามาเลยนะคะพอกดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆมาเจอแป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดคำว่า gboard นะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมันเป็นรูปแบบภาษาไทยนะคะ ตัวอักษรแบบไหนนะคะ สามารถเลือกแป้นพิมพ์ได้นะคะ เพื่อนๆเลือกดูได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มาเปิดคำว่าพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ ตรงนี้เปิดด้วยเราจะได้พิมพ์ด้วยเสียงได้นะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดไว้เลยนะคะ อย่าปิดนะคะ เปิดแบบนี้นะคะ เราจะได้พิมพ์ด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มากดคำว่าพิมพ์ด้วยเสียงอัตโนมัติตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราเลือกภาษาและเสียงสำเนียงนะคะ เลื่อนลงมานะคะ บางทีเราไม่รู้จักเยอะแยะมากมายนะคะ พี่จะเลือกของ US นะคะ คือสำเนียงอเมริกันนั่นเองก็จะติ๊กแบบนี้นะคะ ติ๊กแบบนี้แล้วก็บันทึกนะคะ เพื่อนๆ พี่จะลองแชทให้ดูนะคะ พี่จะลองเข้าแอปพลิเคชัน Line นะคะ เพื่อนๆกดเข้ามาเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ มาเจอจุดไข่ปลา3จุดตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ มากดคำว่าแปลภาษาตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก็มากดตรงรูปโลกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ด้านซ้ายเป็นภาษาไทยนะคะ มันคือภาษาต้นทางนั่นเองนะคะ ด้านขวาจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คือภาษาปลายทางนั่นเองนะคะ มันสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แฟนเพื่อนๆอยู่ประเทศอะไรนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้นะคะ พี่จะลองแชทให้ดูนะคะ สมมุติว่าฉันรักคุณนะคะ นี่มันก็จะแปลอัตโนมัติแบบนี้นะคะ I love you นะคะ สามารถส่งได้เลยนะคะ เพื่อนๆ สมมุติว่ามือไม่ว่างอยากพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ มากดตรงนี้เลยนะคะ ฉันรักคุณ นี่มันก็จะแปลอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ